คุณหมอเขาให้ยาเครียดมาทานเหรอคะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
วันหนึ่งทาน6 เม็ดแต่เดี๋ยว
โอ
โอ้โ
นี้เหลื้อเม็ด
เยอะเหมือน
ฮ
เดียว
อ๋อ
อ๋อคุณหมอบอกว่ามันหายไปเงี้ยเหรอคะแต่ก็เราก็อุบอิบไม่บอกคุณหมอ
อ่า ค่ะค่ะ ไม่ได้บอกหมอ
อ๋อ หมอคือก่อนหน้าที่กินก้านตองแต่พอกินก้านตองปุ๊บไปตรวจกับคุณหมอคุณหมอบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อ่าคุณหมอบอกว่าหายแล้ว
โรคเครียดหายไปไหน
โอ้ยแสดงความยินดีกับคุณป้ามากเลย
หายไป
ใช่ค่ะ
ที่แบบโชคดีมาเจอน้ำก้านตองเนาะแบบว่าโรคเครียด
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ถือว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรมีผ
จริงๆมันอันตรายนะ
ค่ะ
ลกระทบตามมาเยอะใช่ไหมคะคุณ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ป้าเนาะ
ต้องกินยาถึง6 เม็ดนะคะ
โอ
ไตก็โดนนะดิ้ก็ไตก็ต้องเป็นเดี๋ยวสิถ้าเกิดเราทานยาเยอะขนาดนั้น
ค่ะค่ะแต่ตอนนี้ไม่ทานแล้ว
อ๋อ
อ๋อก็คือความดันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ค่ะ
ก็เหลือ120ถึง140ก็ถือว่าปกติคือไม่ได้สูงจนเกินไปเนาะบางคนที่200เลยนะคุณป้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่
180 200อ๋อแล้วก็ปุ๊บเสร็จนั้นก็มากินตัวน้ำก้านตองประมาณ
ก็ไปหาหมอหมอก็บอกควบคุมได้ดีมากแต่ไม่เคยควบคุมหรอก
<laughs>
<laughs> ก็คือ
อุบอิบหมอ
ง่ายๆจบสูตรลับอะไรนะคะคุณป้าบอกอีกทีซิสูตรลับง่ายๆ
อ่าค่ะ อ๋อก็ทานน้ำกระตองนี่แหละค่ะ
นี่
<laughs> แค่ก่อนนอนอย่าง
ค่ะ
อ๋อค่ะและทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้น
เดียวนะคะ ใช่
ดีขึ้น
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
รู้มาว่าคุณป้าเนี่ยยังทำกับข้าวเอง
ค่ะ
ยกแกงเองแล้วก็
ค่ะ
ปรุงเอง
ปรุงเอง
ปรุงเองค่ะ
โหทุกอย่างเลย
แล้วก็นอน ไม่นอนน้อยมากเลยนอน
นอนน้อยมาก
ตื่นตีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังคือถามว่าตื่นมาคุณป้าบอกว่าเพลียนี้เมื่อก่อนมีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ท่านผู้ชม
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่เพลียละค่ะ
โอ้ตื่นมากี่โมงกี่โมงก็ไม่เพลียแล้วใช่ไหมคะโอ
ค่ะไม่เพลียค่ะ
้
บ่งบอกอันนี้เรามาอยู่ใกล้คุณป้านะคะคุณผู้ชมดูได้เลยว่าคุณป้าเขาว่าผิวพรรณเปล่งปลั่งปกติคนนอนน้อยเนี่ยมันจะร่างกายหรือว่าผิวพรรณมัน
ใช่ค่ะ มันจะไม่สดชื่นนะคะมันไม่สดเออใช่
ไม่สดชื่นแต่อันนี้หนูวันนี้หนูมาเนี่ยคุณป้าตื่นกี่โมงถามวันนี้ดีกว่า
อ๋อวันนี้ก็ตื่นตี 1 ค่ะ
โอ
ตื่นตีหนึ่งนอนหรือยั
้
ค่ะแล้วยังไม่นอนเลยค่ะ
งคะงีบหรือยัง จริงเหรอคะ
<laughs> ยังเลยนะคะ
ค่ะถ้าเผื่อ ไม่มาเนี่ยก็นอนแล้วแต่
ค่ะ
อ๋อ
นี้มายังไม่ได้นอนเลยค่ะ
ว้ายตายละ
ว้า
<laughs> เกรงใจคุณป้ามากเนอะแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกค่ะอยากจะให้ท่านผู้ชมช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยของเราเนี่ย
ค่ะ
คืออยากมาให้ฟังนะคะประสบการณ์จริง่นะคะว่า
ใช อืม
คุณป้าหลักๆก็คือมีเรื่องของปวดเมื่อยเพลียนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะนอนไม่หลับแล้วเป็นโรคเครียดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คือเรามาบอกกล่าวเองก็ไม่ได้เนาะเราต้องมาปลุกมาถึงที่เลยนะคะแล้ว
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณป้าก็ยินดีสละเวลาเนี่ยมาพูดคุยกับเราแล้วก็ยืนยันตัวจริงเสียงจริงด้วยว่าเป็นอาการแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
คะแล้วทานแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่อยากให้คุณป้าฝากอะไรนิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับน้ำสมุนไพรก้านตองให้ท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงได้ไหมคะค่ะ
อ๋อ ทานได้ค่ะ
ค่ะรสชาติเป็นไง <laughs>
แล้วดีด้วยอ๋อทานง่าย
ค่ะ
ไม่เฝื่อนไม่ฝาดทานง่ายเลย
อ๋อ
ค่ะ
จะออกเปรี้ยวๆอย่างเดียวทานแล้วก็ดีขึ้นสุขภาพแข็งแรง
อร่อยใช่ไหมคะ <laughs>
ต้องเหมือนคุณป้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
คะนะ
ค่ะ
คะโอเค
คะเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า วันนี้คุณป้าเนี่ยก็สละเวลานะคะมาพูดคุย
ค่ะ
ค่ะ
กับเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทางช่อง 13 นะคะท่านบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะก็ได้ฝากน้ำสมุนไพรก้านตองนะคะตรง
น่า
ค่ะ
นี้มามอบให้คุณป้าสุนีนะคะเอาไว้ดื่มอย่างต่อเนื่องนะคะป้า
ใช่แล้ว
ค่ะ
ทานสูตรนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็แต่ก็ยังสั่งต่อเนื่องเราอยู่ดีเนาะนะ
มอบให้ไปเลยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
คะ ก็ตัวนี้ก็มอบให้กับคุณป้าคือทางท่านฝากมานะ
ใช่
ค่ะ
คะ
แล้ว
ค่ะ
เนาะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเรา3คนนะคะก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมนะคะไปก่อนนะคะกับรายการ
ค่ะ ค่ะ
Happy to Go เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเก๋กับน้องจุ๋มหรือว่าน้องแคทน้องเมษาเนี่ยมีข้อมูลหรือว่าท่านผู้ชมช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยคนไหนนะคะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะเหมือนคุณป้าสุนีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็โทรเข้ามาหาเราได้นะคะเดี๋ยวเราจะบุกไปถึงที่เลยนะ
ใช่แล้ว
ค่ะค่ะ
คะใช่เดี๋ยวขอตัวไปชิมฝีมือข้าวแกงของคุณป้าก่อน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมา
<laughs> หิวแล้ว
ไม่มาคือมาถึงไม่ถึงที่เนี้ยไม่ชิมนี้ไม่ได้นะแต่ต้องบอกนิดนึงว่าใครผ่านมาแถวนี้อยู่แถวไหนนะคะป้ามาชิมของ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่
ฝีมือป้าได้
สนามกีฬาจังหวัดนนท์
เข้าได้ 2 ทางเนาะ
หน้าค่ายลูกเสือเขาเรียกเข้าได้สองทางค่ะ
ค่ะ
วัดโบสถ์กับวัดสวนแก้ว
เข้าไม่ยากเลย
อ๋อถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดตั้งแต่ปากซอยเนี่ยถามว่าข้าวแกงป้าสุนีเนี่ยเขารู้จักกันท
ค่ะ
ค่ะค่ะ
โอ
ั่วซอย้เลยนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ฝีมือนี่ต้องเลื่องลือแบบความอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องไปชิมแล้วค่ะอย่ารอช้านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าป้าปรุงตั้งแต่ตีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> นะคะไม่อร่อยไม่ได้แล้วนะคะแล้วแต่บอกเลยว่าคนแถวนี้รู้จักป้ากันหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะยังไงเราสองคนเนี่ยอยากจะชิมฝีมือป้าละเรารีบไปกันดีกว่าน้องจุ๋มนะคะยังไง
ใช่แล้วค่ะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะยังไงหนูก็ขอลาป้าสุนีไปด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
มากค่
ค่ะป้า
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะโอเคก็คือแซ่บเหมือนเดิมนะน้องเมษาก็คืออย่างที่บอกว่าแน่นอนค่ะคือเราสองคนเนี่ยมาบอกกับปากเราสองคนเนี่ยมันไม่คือบางทีเนี่ยมันพูดได้ไม่เต็มปากเพราะเราอาจจะไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บแบบนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ ด้วยอายุเราหรือว่าด้วยการที่แบบเราเนี่ยเป็นผู้หญิงอาจจะดูแลสุขภาพค่อนข้างดีกันนิดนึงต้องใช้คำนี้
ค่ะ ดีเหรอเพราะเราทานน้ำก้านตองเนาะ
ใช่ค่ะ ทุกเช้า
แต่จริงๆเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรนะก็คือเก๋กับเมษาเนี่ยคือปกติดีนะคะแต่อาจจะมีอาการที่ไม่ได้หนักหนามากอย่างเช่น
เต็มที่ก็แค่อาจจะ
นอนน้อย
นอนน้อยพักผ่อนน้อยตื่นมาไม่ส่ดชื่นแค่นั้นเองค่ะ
ใช ใช่แล้วบางทีอ่ะอาจจะปวดท้องประจำเดือนเนี่ย
ไข้หวัด
ไข้หวัดบ่อยๆเนี่ยค่ะ
แค่นั้นเอง
คือไม่ได้มีอะไรแบบรุนแรงมากนะคะก็คือเราทานน้ำก้านตองกันเป็นประจำอยู่แล้วแต่ที่เราเอานำเคสมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยคืออาจจะแบบมีประสบการณ์ที่แบบท่านผู้ชมอาจจะตรงใจกับท่านผู้ชมหรือว่าตรงคน
อ่า ค่ะ โรคประจำตัว
ตรงใกล้ตัวคนใกล้ตัวหรือ
ค่ะ
บางท่านอาจจะมีญาติพี่น้องเนี่ยมีแบบนี้นะคะเราก็เอามาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังว่าเอ๊ะเมื่อผลลัพธ์จากการทานน้ำก้านตองแล้วอ่ะจะเป็นอย่างไรนะคะเผื่อแบบจะได้มั่นใจจากคนที่เป็นจริงๆไง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะเราไม่สามารถบอกกล่าวได้นะคะท่านผู้ชมหลายท่านนะคะอาจจะยังเปิดเพิ่งมาเปิดดูช่องเราไง13สยามไทยว่าน้ำก้านตองมันคืออะไรน้องเมษาบางทีก็ยังสงสัยนะคะเราก็อยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าน้ำก้านตองเนี่ยจริงๆอ่ะต้องบอกที่มาที่ไปก่อนนะคะว่าตัวสมุนไพรจริงๆมันเป็นผักไม่ใช่สมุนไพรหรอกจริงๆผักแต่เขาเอาเหมือนผักสมุนเป็นผักสมุนไพรง่ายๆค่ะ
สงสัย ค่ะ คือพูดง่ายว่า จะทานเป็นผักก็ได้แต่จริงๆเป็นคือถ้าเกิดเป็นในเรื่องของ
สมุนไพรไทย
ทางการแพทย์ไทยขอให้เป็นสุดยอดของตัวสมุนไพรเป็นราชา
ก็เหมือนอันนี้ไงน้องเมษาก็เหมือนพริกก็เหมือนเป็นพืชสวนครัวแต่เขาก็ให้เป็นสมุนไพรเหมือนกัน
ใช่
ที่มีเผ็ดร้อนที่จะไปช่วยเผาผลาญ
อย่างจริงๆกระชายก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสมุนไพรเอ้ยเป็นครัวผักสวนครัวได้เหมือนกัน
เป็นพืช ใช่ก็คือทำกับข้าวแต่จริงๆเขาก็จัดเป็นสมุนไพรไทยที่แบบสุดยอดเหมือนกันนะ
ใช่ กระชายนี่เป็นสุดยอดเขาเรียกว่าเหมือนเป็นโสมไทย
โสมไงโสมไทย
โสมไทยเลยค่ะพี่เก๋สุดยอ่ดคือ
ใช แต่หน้าตามันก็เหมือนโสมอยู่นะเนาะ
แต่หนูเนี่ยทานมาตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าทางใต้เนี่ยอาหารแทบจะถ้าเป็นอาหารคาวนะคะแทบทุกชนิดเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
จะมีกระชายเป็นส่วนผสมอยู่
นี่ผัดฉ่าไงผัดฉ่าใส่กระชาย
ผัดฉ่าคั่วกิ้ง
คั่วกลิ้งใส่เหรอไม่ใส่ขมิ้นเหรอ
คั่วกิ้งก็ใส่ ไม่ใส่กระชายด้วยนิดนึงแม่บอกว่าจะทำให้แบบมันรสชาติมันเผ็ดร้อน
อ๋อเหรอ
อีกขึ้นมาอีกหน่อยนึง
รอยจังหู รอยจังหู
ใช่ โอ้ยเก่งนะคะเนี่ยมีแฟนเป็นคนใต้หรือเปล่า
ไม่ค่ะยังไม่มีแฟน
โอเคตามนั้น
อ่ะลองพูดภาษาใต้ให้ผู้ชมฟังหน่อยดิไอ้รอยจังหูพูดยังไงน้องเมษาอยากได้สำเนียง
<giggles> เหรออายนะ
บางทีพูดไม่เหมือนไงคำนึงคำนึง
<chuckles> ร้อยอย่างงู
อะไรจังหู
อืม
โอเค ร้อยร้อยอร่อยแล้วร้อยจังถึงจะรู้ใช่ไหม
ร้อย ใช่
อ้าวจริงเหรอฮูนี่แปลว่ารู้ป่ะ
ไม่คือมาก
อ๋อภาษาเหนือฮูแปลว่ารู้
มาก อันนี้คือมันเป็นฮอนกฮูก
อ๋อเหรอ อ๋อก็ใช่ไงภาษาเหนือฮูก็คือรู้ไง
อ่า แต่อันนี้หมายถึงมันมากอร่อยมากคือแบบสุดยอดแล้วอะพี่เก๋สุดยอดของแบบ
อ๋อ โอ้โห
จานนี้แล้วอะ
อย่าพูดถึงเดี๋ยวจะรีบจบรายการไปทานละหาทานแล้วเนี่ยโอเคอ่ะกลับเข้าเรื่องต่อดีกว่าน้องเมษาเมื่อกี้เราพูดถึงไหนกันละลืม
ท่านผู้ชมไปหุงข้าวแล้วตอนนี้
ไปหุงข้าวไปหาคั่วกลิ้งละ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะพูดถึงไหนละลืมละ
<chuckles> สุดยอดของสมุนไพรค่ะ
อ๋อ โอเคก็คือมาพูดถึงเรื่องก้านตองกันต่อก็คือตัวก้านตองเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่เขาขนานนามกันนะคะว่าเป็น
เออ ค่ะ
ยาครอบจักรวาล จริงๆมันไม่ได้เป็นยานะแต่เขาทานผักให้เป็นยาเพราะว่าครอบจักรวาลไงมันได้ตั้งหัวจรดเท้าเลยนะ
ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เป็น ไข้หวัด
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้นี่คนสมัยก่อนบอกนิดนึงท่านผู้ชมคะเมื่อก่อน แพทย์เขาเรียกแพทย์อะไรอะหมอโบราณ
แพทย์โบราณแผนโบราณ
เขาเอาตัวก้านตองเนี่ยแหละค่ะไปตำนะ
ไปตำแล้วก็มาโปะโปะโปะ
มาพอกกระหม่อมนะคนเป็นหวัดเด็กสมัยก่อนเป็นหวัดพอกกระหม่อมแล้วก็บางทีเป็นไข้หวัดไม่สบายถึงขั้นนั้นเลยนะแล้วบางทีเป็นแผล
อ่า
โดนบาดแผลอะไรมาก็เอาก้านตองไปพอกๆนะ
มาโปะแผลก็เพราะว่าในผักก้านตองเขาจะมีเป็นตัวช่วยในเรื่องของตัวไวรัสหรือว่าในเรื่องของลดการอักเสบ
นั่นแหละ ต้านเชื้อแบคทีเรีย
ใช่ลดการอักเสบ
แต่บางทีอ่ะบางคนนะคะที่เขาบอกเป็นอะไรนะสะเก็ดเงินเป็นเชื้อไวรัสแล้วก็เป็นแผล
งูสวัสด์
งูสวัสด์เนี้ยค่ะ
ค่ะ
ทานตัวน้ำก้านตองก็เห็นผลลัพธ์ที่ดีเลย
เริ่มก็ช่วยนะพี่เก๋
เริ่มก็มาจากเชื้อไวรัสนะคะแล้วก็บางทีแบคทีเรียบางตัวไอ้ที่เป็นโรคที่มาจากเชื้อแบคทีเรียทานก็หายก็ไม่เชิงหายมันบรรเทาลงอ่ะ
รัดใช่ค่ะ ทำให้แบบคือลดอาการ
แต่บางที เอาง่ายถือบางที่ก็หายก็ได้อะว่าง่ายๆนะถึง
ใช่ ถ้า สมมติเริ่มกำลังเริ่มขึ้นพี่เก๋
ค่ะ
ทานปุ๊บอีกวันนึงยุบนะ
ใช่แต่จริงๆเริมพวกนี้มันมาจากการนอนน้อยด้วยและเชื้อไวรัสคือร่างกายเราอ่อนแอมันก็เริ่มออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ งูสวัสด์เริมเนี่ยจะเป็นโรคที่ไม่หายไปจะเป็นไวรัสที่อยู่ในตัว
เด็ดไม่หายขาดไม่หายขาดแต่ว่ามันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เมื่อ
ใช่ เมื่อร่างกาย
อ่อนแอร่างกายเราอ่อนแอที่บอกว่าทำไมก้านตองเนี่ยเขาถึงได้ขนานนามว่าเป็นยาครอบจักรวาลเนี่ยค่ะก็เลยไปศึกษาเราสองคนอาจจะมีการศึกษาดูเล็กน้อยเอ๊ะก็เผื่อจะได้มาคุยกับท่านผู้ชมรู้เรื่องไงก็คือเขาบอกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะถึงบอกไงว่าก้านตองวันนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีติดบ้านเนี่ยไม่ได้แน่ๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตกเทรน
ตกเทรนแน่ๆนะคะเพราะว่าเนี่ยบอกเลยว่าเขาไปจดลิขสิทธิ์เลยนะที่เมืองนอกนะญี่ปุ่นบอกได้ขนาดคนญี่ปุ่นคนเกาหลีเนี่ยเขายังเห็นคุณค่าของสมุนไพรตรงนี้เนี่ย
ที่เกาที่ ญี่ปุ่น
เพื่อเอาไปแบบที่บอกคนที่ประเทศเขาได้ทานกันน่ะนี่คนที่บอกคนที่เป็นมะเร็งที่เขาแชร์ตามโซเชียลอ่ะน้องเมษาเคยรู้เคยเห็นไหมที่บอกว่าไปรักษามะเร็งที่ประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่า
ใช่ จริงๆก็ผักก้านตองเรานี่แหละ
จริงเขาเอาก้านตองเนี่ยเป็นส่วนผสมหนึ่งนะคะที่เอาไปฉีดฆ่าเชื้อมะเร็งนะที่เขาบอกว่าไปรักษามะเร็งที่ประเทศจีน
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยลดในเรื่องของตัวการตัวเซลล์มะเร็ง
ใช่ที่บอกเราถึงบอกไงมันไม่ใช่แค่ไข้หวัดไข้อะไรนะนิดๆหน่อยๆมันได้ถึงแบบมะเร็ง
ค่ะ มะเร็ง
ความดันเบาหวานเพราะอย่างที่เราบอกมาสักครู่ว่าหัวใจเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดอุดตันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก้านตองก็มีสารตัวหนึ่งที่ไปช่วยล้างหลอดเลือดให้สะอาดเห็นไหมพูดยังไงก็ไม่หมดนะก้านตองเนี่ยน้องเมษา
ค่ะ แค่แบบเราทานน้ำก้านตองเนี่ยพี่มันทำให้แบบคือดูแลหัวใจปุ๊บทุกอย่างมันดีตามหมดเลยอะ
ค่ะ ใช่แต่บางท่านนะคะที่ไม่ได้เป็นโรคดังกล่าวที่เราพูดถึงเนี่ยถ้าเกิดเราทานเนี่ยบางคนก็ดูผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งดูสุขภาพดีเพราะมันมีตัวมะขามป้อมช่วยชูโรงด้วย
ผิวพรรณ เป็นสุดยอดวิตามินซี
วิตามินซี วิตามินซีช่วยอะไรคะน้องเมษา
ก็จะช่วยในเรื่องของการที่แบบอย่างบางทีในเรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของลดอาการเป็นการที่แบบเป็นไข้หวัดภูมิแพ้หรือว่าแบบบางทีเราตื่น
ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยใช่ไหม
ใช่คือสมมติว่าบางคนอันนี้เป็นทริคนะทานคู่กับคอลลาเจนพี่
ค่ะ ยังไงหรอ อ๋อ
สมมติเราทานน้ำก้านตองเสร็จปุ๊บ เราก็ทานกับคอลลาเจนได้ด้วย
ที่ชงแต่จริงๆอ่ะเราแนะนำคอลลาเจนเราควรจะหาจากธรรมชาติอย่างเช่นจากปลา
ใช่
นะก็คือจริงก็มีคอลลาเจนเยอะนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราทานน้ำก้านตองก็สามารถช่วยได้นะมันไปกระตุ้นการปรับสมดุล
ใช่ คือมันจะไปกระตุ้นในให้ร่างกายเราเนี่ยอย่างบางทีพอหลังอายุ25ปุ๊บหลังอายุ25คือคอลลาเจนมันจะต่ำแล้ว
ฮอร์โมน สร้าง ใช
อันนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ย
่ อ่ะแสดงว่าเราสองคนยังไม่ต่ำสิยังไม่ถึง
ค่ะตามนั้นกับพี่เก๋
<laughs>
ก็จะไปช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนสู้เด็กอายุ25ได้อีกครั้งหนึ่ง
ตาไอ้นี่สู้ได้แล้วเหรอ
ก็เกือบได้ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะอวยกันสองคนนะคะได้ค่ะได้ค่ะน้องสวยที่สุด
ค่ะพี่ก็สวยที่สุด
โอเคค่ะอยู่กันสองคนก็สวยที่สุด
<laughs> พอมีกันสองคน
<laughs> นะ นะโอเคก็อย่างที่บอกว่าตัวน้ำสมุนไพรก้านตองเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอาจจะดูแบบให้เราเปล่งปลั่งสดชื่นออกมาจากผิวพรรณภายนอกด้วย
ค่ะ ใช
เพราะค่นเวลาเรามีสุขภาพดีจากภายในค่ะท่านผู้ชมคะมันก็จะออกมาจากภายนอกโดยธรรมชาติไม่ต้อง
สวยจากภายในสู่ภายนอก
ไปแต่งเติมไปฉีดนู่นนี่นั่นอะไรให้มันแบบโอ้โหแบบฟอร์มันเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ฉีดฟอร์มาลินฉีดโบท็อก
<laughs> พี่เก๋กำลังคิดอะไรอยู่คะ
ฉีดฟอร์มาลินก็คือต้องเสียชีวิตแล้วนะคะพูดผิดฉีดโบท็อกฉีดเลยนะฟิลเลอร์
<laughs> ฟิลเลอร์ค่ะ
พูดผิดไม่ใช่ฉีดฟอร์มาลินฉีดฟิลเลอร์ฉีดโบท็อกฉีดกูต้า
กลูตาไทโอน
ให้มันขาวมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ปลอดภัยอยู่แล้วอะ
จริงๆอ่ะการที่เราทานวิตามินซีเนี่ยมันก็จะไปปรับให้แบบ ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งสดใสเป็นธรรมชาติอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องฉีดกลูตาไทโอนให้อันตรายต่อการที่แบบ
ใช่
พี่รู้ไหมการฉีดกลูตาไทโอนเนี่ยมันอันตรายกับร่างกายมาก
แน่นอนที่มีข่าวเขาแชร์กันนะคะนะเสียชีวิตกันเยอะ
ช็อก คือเอาง่ายๆหลอดพี่ลองเอาเลือดเราอะ ใส่หลอดใช่ไหมคะแล้วเอากลูตาไทโอนใส่ไปปุ๊บเขย่าเปลี่ยนสีเลยนะ
ก็ถึงทำให้ผิวขาวไงแต่จริงๆอ่ะควรมาจากธรรมชาติดีกว่าคือเนี่ยค่ะแล้วก็เลือกทานน้ำสมุนไพรก้านตองที่มีวิตามินซีจากมะขามป้อมแต่ตัวก้านตองจริงก็จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วก็ผิวพรรณด้วยนะคะทำให้เราเปล่ง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ กระตุ้นการ growth hormone ด้วย
ใช่ growth hormone เมื่อเรามี growth hormone อ่ะ หลังเขาเรียกว่าตอนกลางคืนหลับลึกหลับสบาย
ตื่นมาปุ๊บ
ปุ๊บสดชื่นร่างกายเราเพราะเรานอนหลับพักผ่อนเห็นไหมเราก็จะสดชื่นเปล่งปลั่ง
ใช่ค่ะ
นะมันก็มีผลกับผิวพรรณด้วยนะคะณวันนี้เนี่ยน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Face ของเราเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยท่านผู้ชมเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวไปอยู่กับลูกกับหลานได้นานนิดนึง
ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งหน้าตาเปล่งปลั่งมีเลือดฝาด
ใช่นะอย่างที่บอกค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าเกิดวันนี้ท่านไหนนะคะที่บอกว่าฟังเราสองคนมานานแล้วน้ำสมุนไพรก้านตองเนี่ยอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากโทรมาสั่งซื้อโทรมาเบอร์ไหนได้คะน้องเมษา
ค่ะ ค่ะ 0851118445 นะคะ
ค่ะใช่ก็คือเบอร์นี้เลยนะคะที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถโทรมาติดต่อเราได้ซึ่งเป็นเบอร์ของทางช่องบางท่านมีเบอร์อื่นโทรไปเนี่ยบางทีก็อาจจะงงนะคะแต่จริงๆจริงๆเรามีหลายเบอร์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าบอก
ค่ะ งง หลัก
ใช่หลักๆนะคะก็จะมีน้องจุ๋มน้องแคทน้องเมษานะคะที่โทรไปอาจจะไม่ได้ใช้เบอร์นี้โทรแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเอาเขาเรียกว่าโทรศัพท์
บางทีเนี่ยหลายสายนะคะช่วยกันโทรกลับ
ใช่นะคะใช่แต่ถ้าเกิดว่ามาจากน้องจุ๋มน้องแคทน้องเมษาเนี่ยก็รู้เลยว่ามา
น้ำก้านตองแน่นอน
ใช่ช่อง13 สยามไทยของเราแน่ๆนะคะก็อย่างที่บอกตอนนี้เรามี2สูตรเนาะน้องเมษา
ก็จะเป็นตัวสูตรนะคะก็คือ
ค่ะ
Happy People Face หรือว่าสูตรดั้งเดิมนั่นเองนะคะอันนี้ก็สำหรับที่แบบต้องการดูแลสุขภาพเหมือนเราที่แบบอยากคงคอนเซปต์ความสวยใสหรือว่าอยากให้มีสุขภาพดี
ค่ะ ใช่ โอเค ค่ะ
นะคะหรือว่าอย่างบางคนเป็นภูมิแพ้ไข้หวัด รูมาตอยด์สะเก็ดเงินเริมปวดเมื่อยมือเท้า
ค่ะก็สูตรดั้งเดิมได้เลยแต่ว่าสูตรอีกตัว
ก็อันนี้ ใช่ค่ะ